สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้เรามาอยู่ไหน
ที่ทะเลดูสิ ด
นี่อุ้ยูสวยไหม คนเยอะป่ะคนเยอะป่ะคนเยอะป่ะ นี่
น้ำด้วยนะ
ไม่ อะไรอยากอัด Socialcam อย่าเล่นเอาไปดูเองใช่ไหม
ใช่อย่าดูผมนะ
โอ้ยมันดำจังนี่ทางนี้ขาวอุ้ยทางนี้ขาวตั้งนาน นี่อุ้ยสวยอ่ะ
ใช่
หาดชายทรายสวยมาก ดูไอโฟนจะจมลงไป
ไอโฟนจม
เห็นไหมเห็นไหม ดูทะเลด
ไปทะเลดีกว่าลงทะเล
ี อ่ะดูน้อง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 อย่าลงนะเตอร์ จะไปเที่ยวต่อแล้ว สวยไหม วันนี้ก็ไม่มีอะไร อาจจะเชื่อโอ้โห อาจจะเที่ยวแคมเล่น ไปนะ ทะเลมาทะเลแล้วเรามาทะเลแล้ว เพิ่งถึงโหคือออกจากบ้านแต่กี่โมงนะแต่8 โมง
เอ่ม 8 โมง
โหกว่าจะถึงแบบหาที่พักนานมาก
เซ็งอ่ะ
แพงมากด้วยใช่ไหมเตอร์แพงมากแบบ
5,000
นี่ขนาดแบบมาอยู่ยังตั้ง4,000 กว่า4-5,000 โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว หน้าโพสน่าเล่นอ่ะ ทะเลสวยจังเลย นี่นี่นี่ดูแม่ดูแม่เดินมาแม่เดินมา ไหนว่าแม่ไหนว่าแม่ เฮ้ยแอคถ่ายพ่อถ่ายพ่อรักกัน เล่นทางนี้ทางนี้ ไอ้ ผมยุ่งว่ะ
ตลอด
ช่างมันตลอดตลอด ไปนะเดี๋ยวมาอัดใหม่